ร้าน ดีเวียนช็อปจำหน่ายกล่องสุ่มไก่ตัน ราคาถูก สินค้าแนะนำกล่องสุ่มไก่ตัน มีโอกาสได้รับ ไอ ดี มูลค่าสูง และกล่องสุ่มไก่ตัน การันตีไก่ตัน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้คือได้เลยนะ และยังมีกล่องสุ่ม Robux ลุ้นรับรางวัลใหญ่ สองหมื่นสองพันห้าร้อย Robux และยังมีรางวัลเล็กก็คือ สี่ร้อยถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อย Robux นั่นเอง และนอกจากนั้นยังมีกล่องสุ่มไก่ตันผลตื่น และกล่องสุ่มดาบโยรุ ยี่สิบ point โคตรถูก ยังไม่หมดแค่นั้น ไก่ตันการันตีผลตื่น หก หมัด หมัดใหม่ผลตื่น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ราคาเพียงแค่ เจ็ดสิบเก้า point ได้ ไอ ดี ไปเลย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่าลืมมาสุ่มกันด้วยนะครับ เพียงแค่ทุกคนกดเข้าลิงก์ใต้คลิปนี้ ทุกคนก็จะเจอกับกล่องสุ่มที่โคตรเยอะ และทางเพจ Deviant Shop นะครับ ก็จะมีกิจกรรมนู่นกิจกรรมนี่นะครับ กิจกรรมแจกรหัสก็มีนะครับ ยังไงก็อย่าลืมไปร่วมกิจกรรมกันได้เลยนะครับ Deviant Shop สวัสดี ทุกๆคนหรือว่าคนดูเพื่อนๆทุกๆคนกันด้วย ซึ่งในวันนี้ผมก็จะมาทำสูตรสุ่มผลโมจินั่นเอง ทุกคนก็อาจจะเห็นต้นคลิปนะครับ ที่ผมได้ทำการท่องคาถานะครับ ในการสูตรสุ่มผลแบบสุ่มทีเดียวได้อะไรแบบนี้นะครับ อืม ซึ่งในคลิปนี้นะครับ ก็จะเป็นไปตามหน้าปกเลยนะครับ ใช่แล้ว และอันนี้ก็จะเป็นการเปิดหน้าครั้งแรกในการทำสูตรสุ่มผลนะครับ เพราะว่าที่ผมทำมาเนี่ยผมแบบ ผมไม่ได้เปิดหน้าสักคลิปเลยครับทุกคน อืม พอดีแบบ ยังไม่ได้อาบน้ำครับ อืม โอเค ไปดูสูตรที่หนึ่งกันเลย เดินไปสุ่มยังไงก็ได้ ให้ไม่ให้พ่อค้าเห็น มันสูตรเหี้ยเลยเนี่ย เดี๋ยวเราจะแบบเล่นซ่อนแอบกับพ่อค้ากันทุกคน เดินไปแบบไม่ให้พ่อค้าเห็นเออ ไป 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 ไม่เห็นกูเปล่าวะเนี่ย นี่ ไม่เห็นแน่นอนครับ อืมทุกคนน่าจะเห็นแวบๆแล้วนะ มันคือผลอะไรอ่ะ เดี๋ยวเราดูตรงข้ามกำแพงกัน เอาไม่เห็น เอาไม่ได้ ไม่เห็นอีก โอ้โห ไม่เห็นหน้าตา ผลเหี้ยเลยเนี่ย อันนี้แค่เริ่มต้นครับทุกคน อย่าไปคิดมาก เดี๋ยวเราไปดูสูตรต่อไปกัน อืม เดี๋ยวผลนี้เอาไว้ลงดันละกัน ใช่ครับ ห้ามทิ้งนะ ผมบอกไว้เลยว่า คนไหนที่มีผลปีศาจหรือว่าแบบสุ่มได้ผลเกลือ หรือว่าแบบเอาเข้าในกระเป๋าของเราไม่ได้นะครับ ทุกคนก็เอาไปลงดันได้นะ เพื่อทำประโยชน์แบบเสียสูญเสียเงินไปสามแสนบาท อืม สูตรต่อไปนะครับ หนึ่ง วิ่งรอบเกาะห้ารอบ สอง วิ่งรอบตัวสุ่มสามรอบ และสาม กดซ้าย skill ผลปีศาจทั้งหมด สี่ สุ่มได้พิษเงามังกร เออแป๊บแป๊บนึงนะ กูบอกเอาโมจิ มึง มึงเอาพิษเงามังกรมา มา มาทำไมเนี่ย พิมพ์ว่ารัก อะไรเนี่ย G อะไรเนี่ย มัน มัน มันแปลว่าอะไร แล้วก็กดสุ่ม โอเค สูตรนี้น่าจะได้อยู่ เดี๋ยวเราพิมพ์ว่ารักกันนะครับ อันนี้ยังไม่หยุดอีก โอ้โห อีเวนเนี่ย นี่ แล้วก็ไปสุ่มได้นะ มึงจะเอาเหรอ แป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวสุ่มผลก่อนแป๊บหนึ่งนะ แป๊บหนึ่ง ผลเชี่ยเลยเนี่ย อ้าวอ้าวไอเวนนี่ยังไม่หยุดมา มา มึงมามึงตายไปดิโง่ สุ่มตอนเที่ยงคืนแต่ว่าเวลานี้มันมันตีหนึ่งจะตีสองแล้วอ่ะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวสุ่มตอนนี้เลย สำหรับสูตรนี้นะครับก็คือสุ่มเวลาตอนเที่ยงคืนนะแต่ว่ามันกลายเที่ยงคืนมาแล้วทุกคน ไม่เป็นไรเดี๋ยวเรามาสุ่มกันเลยนะผมว่าตอนนี้น่าจะได้แหละเพราะว่ามันมันดึกมันค่ำแล้วไง เฮ้ย ผลบาเลีย ถือว่ายังเอาเรื่องอยู่นะแต่ว่าก็ไม่ใช่ผลที่เราต้องที่เราต้องการนะอืมลิ้นพันไปหมดแล้วตอนนี้แต่ว่าก็ถือว่ายังได้ผลโหดอยู่นะ ในในดูผลบาเลียที่มันมันราคาเท่าไหร่ เท่าที่ผมจำได้นะ ผลสั่นนี้น่าจะเป็นผลหลักล้านขึ้นเลย เนี่ยผลสั่นลงไปเนี่ยหลักล้านขึ้น แต่ว่าผลบาเลียมันมันอยู่ตรงนี้ทุกคนน่าจะแบบไม่ใช่หลักล้านนะแต่ว่าแต่ก่อนผลบาเลียเป็นหลักหลักล้านนะครับทุกคนตอนนี้มันปรับใหม่แล้วนะก็ น่าจะราคาประมาณแปดแสนเก้าแสนนี่แหละ ไหนไหนดูที่ผลนี้เก็บได้เปล่า เก็บไม่ได้ไม่เป็นไร ทิ้งไว้ตรงนี้เลย โอเคทุกคน ต้องรอเวลาอีกประมาณ สองชั่วโมงนะครับอืมถึงจะสุ่มได้อีกรอบนะ เพราะว่าผมมี ไอ ดี สาม ไอ ดี ล็อกอินเข้ามานะครับก็นั่นแหละเอออีกอีกสองชั่วโมงใช่ โอ้โหเพิ่งตื่นทุกคน เมื่อวานนี้ก็ลืมลงคลิปไปนะครับเพราะว่าเมื่อวานนี้จะเป็นคลิปสูตรสมุนผลโมจินะแต่ว่า เพิ่งตื่นครับอืมโทษทีเพราะพอดีแบบนอนนอนนอนน้อยนะครับแล้วก็นอนดึกด้วยนะผมเนี่ยเป็นไรไม่รู้อ่ะผมต้องปรับปรับเวลานอนละอืม มา ตอนนี้ก็เลยอีกสองสูตรนะครับในการสุ่มผลนะครับก็ ไปดูกันเลยอันนี้ตอนเช้าก็เพิ่งตื่นนะครับแล้วก็ยังไม่แปรงฟันยังไม่ล้างหน้าอะไรเลยนะก็โคตรร้อนเออตอนนี้อากาศร้อนมากเดี๋ยวเราไปดูซิว่ามีสูตรอะไรบ้างนะเดี๋ยวเราไปดูสูตรสุ่มผลกันก่อนเลยปะสูตรที่สี่นะครับทุกคนวิ่งรอบเกาะห้ารอบวิ่งรอบตัวสุ่มสามรอบ กดใช้ skill ผลปีศาจทั้งหมดสี่สุ่มได้พิษเงามังกร ซึ่งสูตรนี้นะครับตอนแรกผมว่าจะไม่เอานะแต่ว่าก็เอาเถอะเผื่อได้ผลโมจิเผื่อได้ผลตึงๆอืม โอ้โหวิ่งรอบเกาะนี้น่าจะเป็นเกาะนี้เลยนะโอ้โหแม่งเอ้ยมึง มึงให้กูวิ่งรอบเกาะนี้เลยเหรอมึงเกินไปเปล่าวะ มาทุกคนไม่ผิดคำสัญญาหรือว่าไม่ผิดคำสัญญาณ คำสัญญาเออนั่นแหละ เดี๋ยวเราไปอันนี้กัน เริ่มจากตรงนี้แล้วกันนะ ตั้งห้ารอบอ่ะมึงบ้าหรือเปล่าเนี่ย ไป ร้อนมาเดี๋ยวไปเปิดแอร์ก่อนแป๊บนึง หนึ่งรอบ โอ้โห เกือบจะขาดใจตาย มึงเอากูมาฆ่าเธอแบบเนี้ย สองรอบ ผลเกิด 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 ผลอะไรอ่ะ ผลกิโล โอ้โห เอามาเพื่ออะไรเนี่ย สามรอบ สี่รอบ รอบสุดท้าย เอ้ กูจะดิสมอลเล่แล้ว วิ่งแบบพี่ตูน วิ่งแบบพี่ตูน วิ่ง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 อะ อะ เฮ้ย เอ้า วิ่งแบบพี่ตูน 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 วิ่ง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 แบบพี่ตูน วิ่งแบบพี่ตูน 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 เออเออมันห้ารอบแล้วนี่หว่า ได้เวลาสุ่มผล เฮ้ย ไม่ใช่สิ หมุนรอบตัวสุ่มสามรอบนะครับ ทางไหนก็ได้นะ หนึ่ง สอง และสาม แล้วก็สุ่มได้นะครับ ได้พระมังกรแล้วก็โมจินะ มึงไปเลยโอเค ไปดูสูตรต่อไปกันเลย กระโดดไปบนหลังคาคาเฟ่ ลงมาให้ตรงด้านหลังคนสุ่ม สุ่ม ผมเคยได้โมจิ กระโดดตรงหลังคาคนสุ่มนะครับ ก็คือแบบให้เรากระโดดตรงด้านหลังนะ อย่าให้คนสุ่มเห็นเรา โอเคไม่เห็นแหละ อืม แล้วก็กดสุ่มเลยนะ กูไม่ไหวกับ จี เอ็ม แล้วไอ้เหี้ยมึงเอาผลอะไรไหมกูเนี่ยเฮ้ย เอาล่ะในคลิปนี้นะครับก็จบเป็นเพียงเท่านี้แล้วนะครับอืมก็เกลือนะครับไม่ได้ผลเหี้ยอะไรเลยนะเกลือจัดๆเลย กดไลค์ ไปแล้วช่องทางการติดตาม BMKTV ช่อง YouTube BMKTV อย่าลืมมาติดตามกันด้วยนะครับ ช่อง TikTok BMKTV หนึ่งสอง อย่าลืมมาติดตามกันด้วยนะครับ ผมลงคลิปทุกวันเลยนะ แล้วก็ขาดอีกอย่างหนึ่งนะครับทุกคน Facebook BMKTV Waetthaisong นะครับ ก็อย่าลืมมาแอดเพื่อนมาติดตามทางช่องทางนี้ได้นะครับอืม แล้วก็ผมฝากอีกอย่างหนึ่งเลยนะครับว่า ผมกลับมา stream ทุกวันแล้วนะครับ ทุกคนก็อย่าลืมมาให้กำลังใจมาเล่นด้วยกันได้นะครับ ทาง stream BMKTV เลยนะครับอืม